สวัสดีค่ะ วันนี้จะมามาแนะนำการใช้แอป youpik เบื้องต้นกันนะคะ มาอีกแล้วนะคะ แอป youpik นะคะ เป็นแอปช้อปปิ้งเหมือน Shopee กับ Lazada ค่ะนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแอปช้อปปิ้งทั่วไปเลย มีสินค้ามากมายนะคะ ทั้งสินค้าแบรนด์ สินค้าลดราคา มี flash sale นะคะ มีหมดทุกอย่างนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ แอปตัวนี้มีเบื้องหลังเป็น Lazada คอยดูแลอยู่นะคะ เข้ามาปุ๊บหน้าตาแอปช็อปนะคะแอปช้อปปิ้ง youpik ของเรานะคะ จะมีโปรอยู่ด้านบนนะคะ โปรด้านบนนะคะ ไฮไลท์จะอยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะอ่าข้างบนนี้นะคะ เราสามารถเลื่อนดูได้มีหลายฟีเจอร์นะคะอ่าวันนี้ก็คือ youpik คืออะไร ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ดิวปังต้องช็อปนะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆจะอยู่บนนี้หมดนะคะ ดิวเด็ดเผ็ดทุก สิบเอ็ดโมงนะคะ ลดไม่ยั้งรับปลายเดือนนะคะ ลดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสร็จแล้วก็มีแบรนด์ดังสุดปังนะคะ ทั้ง ที ซี แอล Oppo Mammy Poco และสีจันนะคะ เสร็จแล้วก็มี Super Sharing Festival แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโปรฟ้าผ่าลด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกค่ะ แถมของกินของใช้จุใจลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีลดกันนำฟิตออยล์ลด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ มากมายมากๆนะคะ เลือกกันไม่ถูกทีเดียว ทำไมถึงลดเยอะอย่างนี้นะคะ เพราะแอปนี้เป็นแอปใหม่ เปิดยังไม่ถึงปีค่ะ เขาจึงโปรโมทแอปโดยการลงโปรโมชั่นนะคะ มากมายหลายตัว ถ้าท่านบอกว่ายังไม่มีแอป youpik วันนี้พลาดมากค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อจาก youpik นะคะ ท่านมีแอป youpik ไว้สำรวจราคาเปรียบเทียบกับ Shopee Lazada ก็ได้นะคะ ข้างบนนะคะ ดูกันไปแล้วนะคะ จะเป็นหัวโปรโมชั่นที่เขาจัดอยู่ในช่วงนั้นๆของวันนั้นๆนะคะ ที่ท่านเห็น เสร็จแล้วฟีเจอร์ที่สองถัดลงมานะคะ จะเป็นนะคะ guideline ในการเข้าไปช้อปปิ้งนะคะ แต่อันแรกเลยไม่ใช่ guideline ช้อปปิ้ง เป็นจุดเช็คอินค่ะ เช็คอินแล้วได้ตังค์นะคะ เหมือน Shopee ละ เหมือน Shopee ที่เข้าไปเช็คอินได้ coin อันนี้เหมือนกันค่ะ จะให้ดูนะคะ เรากดเช็คอินรายวัน เข้าไปปุ๊บ เขาจะบอกว่าให้เราเช็คอิน เช็คอินสำเร็จก็เหมือนกับเปิดกล่องของขวัญนะคะ จะได้นะคะห้าสิบตังค์บาทหนึ่ง สองบาท สามบาท แล้วแต่วัน แต่วันที่จะได้เยอะนะคะ ก็คือวันที่สามของการเช็คอิน และวันที่เจ็ดของการเช็คอินนะคะ ถ้าเราไม่เช็คอินติดต่อกัน เจ็ด วันนะคะ จะทำให้เงินสะสมหายไป เงินสะสมตัวนี้นะคะ เขาไม่ได้แจกท่านเป็นเงินสดนะคะ ถ้าท่านไม่ใช่ Youpiker ถ้าท่านเป็น Youpiker เขาจะให้เงินสดท่านนะคะ เมื่อสะสมครบ สี่ร้อย บาทถอนเป็นตังไปเลยนะคะ แต่ถ้าเราเป็นนักช็อปธรรมดานะคะ ที่ยังไม่เป็น Youpiker นะคะ ไม่ใช่เป็น วี ไอ พี เราเช็คอินทุกวันทุกวัน เงินสมมุติถ้าเช็คอินอย่างหนูเนี่ย เช็คมาแล้ว เจ็ดสิบแปด วันนะคะ ได้เป็นร้อยนะคะ ใช้ไปเยอะมาก ใช้ไปหลายรอบ เพราะไปแลกคูปองไม่ได้รอเป็นเงินสดนะคะ เราสามารถสมมุติเรามีเนี่ยสมมติเช็คไปสิบวันสิบกว่าวันจะได้ประมาณเนี้ยสี่สิบ สามสิบ สี่สิบ บาทนะคะ ท่านสามารถไว้แลกคูปองซื้อของ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน ก่อนจะแลกคูปองไปซื้อของ ต้องตัดสินใจซื้อสินค้าก่อนแล้วค่อยมาแลกนะคะ ก่อนกดสั่งซื้อ คือคือจะใช้คูปองเนี่ยมีเทคนิคค่ะ มีเทคนิคมาบอกนะคะ คูปองมันมีอายุ เจ็ด วันถ้าแลกไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่อยากซื้ออะไรใน youpik เป็นแค่ที่เช็คราคาสินค้านะคะ อย่าเพิ่งไปกดแลกคูปอง เช็คอินไว้ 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 เจอสินค้าที่ถูกใจใส่ตะกร้านะคะ กลับมาแลกคูปองก็ยังทันไม่สายค่ะนะคะ การแลกคูปอง option มีเยอะแยะค่ะ ถ้าซื้อสินค้าถูกหน่อย สามสิบ บาทแลก ห้า บาทค่ะ ถ้าซื้อสินค้ามูลค่า สอง บาทแลก สามสิบ บาทเอาไปใช้นะคะ แต่ถ้าซื้อสินค้ามูลค่าตั้งแต่ สี่ร้อย บาทขึ้นไปแลกไปเลย หกสิบ บาทนะคะ เมื่อวานแลกไปแล้วค่ะ หกสิบ บาท ซื้ออานิเย่ซื้อซื้อไอ้ที่บำรุงรักษาตานะคะ ใช้ไปแล้ว หกสิบ บาทนะคะอ่าเดี๋ยว คือเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้ดูวันหลังนะคะ เสร็จแล้วนะคะ และถ้าซื้อของตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปลด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เชื่อแน่ว่าถ้าท่านเช็คอินทุกวันทุกวันทุกวันแล้ววันหนึ่งไปเจอโปรดีๆนะคะ ราคา ห้าร้อย ขึ้นไปท่านได้ส่วนลด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ไม่ต้องชิงโชคกับใครเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเมื่อวานใช้ไปแล้วนะคะ เมื่อวานใช้ไปแล้วค่ะ หกสิบ บาทนะคะ ซื้อของตัวนี้ไปค่ะ ซื้อวิตามินบำรุงสายตานะคะไออ่าของดรลีนนะคะ ให้ดูนี่ค่ะ เราใช้คูปองยอมรับส่วนลดไป หกสิบ บาท ท่านเห็นไหมคะอ่าจากราคาสินค้านะคะ ต้องจ่าย เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ห้า สตางค์นะคะ ค่าจัดส่ง ยี่สิบ บาท แต่เราไปแลกโค้ดมาเมื่อวานนี้ หกสิบ บาทคูปองนะคะทำให้เหลือให้จ่ายค่าสินค้า เก้าร้อยเก้า บาท ห้าสิบห้า สตางค์เท่านั้นเองนะคะ นี่คือประโยชน์ของการมีแอป youpik จ้ะ แล้วก็เข้ามาเช็คอินทุกวัน พอท่านเช็คอินทุกวันแล้วนะคะ แล้วก็มาช้อปปิ้งตามอัธยาศัย ถ้าไม่อยากช็อปก็แค่เช็คอินไว้ มีเวลาเช้าขึ้นมาเช็คอิน เช็คอินแค่นั้นเองค่ะ ทำทุกวันไม่เสียเวลาแน่นอนค่ะ เช้าขึ้นมานะคะ เราจับโทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ มีแอป youpik ในมืออยู่แล้ว กดเข้ามากดเช็คอินแค่นั้นเองนะคะ และมันก็ในฟีเจอร์ที่สองเนี่ย มันจะไม่มีแค่เช็คอินนะคะ มันจะมีสินค้าแบรนด์ สินค้าแบรนด์นี่มากมายหลายรายการหลายยี่ห้อนะคะ ด้านความงามก็เยอะแยะไปหมดค่ะ ไม่ว่า L'Oreal Olay ด็อกเตอร์ Jill เมดซีจันนะคะ Clean and Clear เค เอ ครีม Mistine Intuit นะคะ ส่วนนาฬิกาและเครื่องประดับนะคะ มีของ Happiness Giordano นะคะ Sabina วิตามินก็มีของอภัยภูเบศรเวรีน่าแบล็กมอร์แบล็กมอร์ก็มีค่ะนะคะ สินค้าสินค้าแม่และเด็กนะคะ มี Baby Love ดีนี่นะคะ คุณแม่ห้ามพลาดลดราคาประจำนะคะ เสร็จแล้วของใช้ส่วนตัวเยอะแยะไปหมดค่ะ เลอซาช่ามาน้องใหม่ค่ะ โอ้ราคาดี เปิดตัวนะคะ ตอนนี้ลดราคามากมายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ มีกระทั่งสยามลาเทคนะคะ หัวเว่ยโอ้เยอะแยะไปหมด ที ซี แอล vivo นะคะ เห็นไหมคะว่าแอปนี้นะคะ ไม่มีหลอกไม่มีโกงนะคะ มีเบื้องหลังเป็น Lazada ซื้อของไปแล้วนะคะ ไม่พอใจ เจ็ด วันคืนเงินค่ะ เจ็ด วันเขาคืนเงิน แล้วค่าส่งไม่ต้องเสียค่ะ แค่โหลดเอา label มาไปที่ไปรษณีย์ส่งของได้เลยนะจ๊ะ อ่า เสร็จแล้วเขาก็มี flash sale ด้วย มี flash sale ด้วยนะคะ เหมือน Shopee เหมือน Lazada เลย flash sale เป็นเซลล์ดีๆนะคะ วันหนึ่งนะคะ จะมีครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็จะจัดโปรนะคะ เห็นไหมคะกางเกงใน ยี่สิบ บาท อือหือ เป็นไงล่ะ เกงใน ยี่สิบ บาทนะคะ ค่าส่งน่าจะ ยี่สิบเก้า นะ แต่ซื้อตัวเดียวก็จะเป็น ห้าสิบ นะคะ แต่ใส่ดีนะคะ เพื่อนเคยซื้อไปแล้วใส่ดีค่ะ บอกเลย อ้าว โอ้ ขอโทษ ขอโทษ หมดแล้ว ถึงว่าค่าส่งไม่ขึ้น วันนี้ ยี่สิบ บาท กางเกงในหมดแล้วนะจ๊ะ โอ้ย เสียดาย เสียดาย อ่ะ กางเกงในไร้ขอบยังอยู่ เกงในไร้ขอบเพื่อนซื้อไปค่ะ สวยสีสันงดงาม ยี่สิบเก้า บาท อันนี้เป็น flash sale มาลดเป็นบางวันนะคะ คือ flash sale ก็คือจะมีในแต่ละวันไปเลยค่ะ ว่าอันนี้นอกเหนือโปรโมชั่นจากฟีเจอร์แรกฟีเจอร์บนนะคะ มีทุกวันค่ะ ท่านเข้ามาแวะมาดู เจอสินค้าแบรนด์ตัวไหนถูกใจซื้อลดไปเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถึงบอกว่าควรมีนะคะแอป youpik นะคะ คนที่มีแล้วใช้แอปนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องมาโหลดใหม่นะคะ มีใครเป็นผู้แนะนำท่านใช้ไปเลยนะคะ แต่ถ้าคนไหนยังไม่เคยมีแอป youpik อยากโหลดนะคะ ไม่ยากค่ะ ไปโหลดได้ที่ Play Store นะคะ พิมพ์คำว่า youpik ขึ้นมากดโหลดกดติดตั้งนะคะ กดลงทะเบียนนะคะ ซึ่งตัวนี้ลงไม่ยากนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำการลงทะเบียนนิดนึงนะคะนาน วิธีลงทะเบียนกับ youpik นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ จุดลงทะเบียนของ youpik นะคะ วิธีลงทะเบียนของ youpik ไม่ยากค่ะ ไม่ยากนะคะอ่าลงทะเบียนสมัคร youpik ง่ายๆค่ะ พอโหลดแอปมาแล้วนะคะ เขาจะให้ท่านเข้าสู่ระบบด้วยมือถือนะคะ เราสามารถเข้าสู่บัญชีได้หลายแบบนะคะ ก็คือผ่าน Facebook หรือ ไลน์ นะคะ และลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรศัพท์นะคะ ง่ายๆค่ะ พอถ้าเลือกลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ลงไปนะคะ ส่งขอรหัส โอ ที พี นะคะ ภายใน หกสิบ วิ พอเขาส่งรหัส โอ ที พี มาให้ท่านเขียนกรอกรหัส โอ ที พี ลงในโค้ดนะคะ ส่งนะคะ next นะคะ เขาก็จะตีเขาก็จะสามารถเข้าใช้แอป youpik ได้ แต่เขาจะถามก่อนค่ะว่าใครคือผู้แนะนำท่านนะคะ ท่านก็ใส่รหัสผู้ที่เขาแนะนำท่านไปเลยนะคะ ใครใครแนะนำแอป youpik ให้ท่านคนแรกท่านใส่ไปเลย แต่ถ้ายังไม่มีใครแนะนำท่านนะคะแอป youpik ตัวนี้นะคะ ใช้รหัสเราได้นะคะ หนึ่งหนึ่งเก้าสี่สามสอง จะเป็นรหัสแนะนำนะคะ ฝากไว้นะจ๊ะ แล้วพอท่านลงทะเบียนเสร็จ โหลดแอปเสร็จ เปิดแอป ท่านจะได้แอปหน้าตามาอย่างนี้เลยค่ะ ไว้สำหรับช้อปปิ้ง ไว้สำหรับดูสินค้าได้ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ และก็จะมาแชร์ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ youpik ให้ฟังนะคะ อีกบ่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ